นึกว่าเล็ก
นะเออ
นึกว่าเล็กดูในรูป
เล็กไหมไข่
ใหญ่กว่าไข่กูหน่อยหนึ่ง
พี่พี่เป็นโรควันเนี้ยไข่ พี่เป็นโรควันนี้ไข่ใหญ่ขนาดเนี้ย
ยี่สิบนาทีกินหมดกินฟรีแต่ว่าคนเดียว
ใช่ คนเดียว
อ่า อุ้ยไข่ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม อุ้ย ชุดแน่ ไปยางมะตูมด้วยอ่ะ
อือหือ
เราสองคนไม่สมศักดิ์ศรี
ทำไมพี่
ยี่สิบนาทีเพื่อกินคนเดียว เราสองคนใช่ไหม
อืม
อีกจานแม่งเลย
จริงดิพี่
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผม
ครับ
นักกล้ามหมื่นแคลทัวร์ราชบุรี อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้โคตรเยอะ
โอ้โห <laughs>
ยังอยู่กับพี่ต้องเหมือนเดิมเลย
ครับผม
วันนี้พาผมมากินอะไรครับวันนี้
วันนี้เหรอ
ใช่ยังอยู่ในวันเดิมนี่แหละ
ร้านนี้ไงพี่ที่หลายๆช่องมาแล้ว The Fat Peach Eat Lag
พีที่แรก
ใช่พี่
บอกชื่อสองช่องนี้นี่แสดงว่าร้านนี้ต้องเกี่ยวกับพวกอาหารจานยักษ์
จานไม่ใหญ่แต่ว่าอาหารใหญ่
อาหารใหญ่
ครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่ใหญ่พี่
มันคืออะไรครับ
ลูกชิ้นใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ
ไข่ไข่กูก็ใหญ่นะ
ฮะ
ไข่กูก็ใหญ่นะ
มีเล็กกว่าพี่
ก็เดี๋ยวไปดูในร้านดีกว่าอันนี้มึงบอกยังอยู่ร้านไหนเนี่ย
<laughs> เออ ฮะ
ยังไม่ได้พูดชื่อร้านเลยนะเนี่ยร้าน
เตี๋ยวนักตุ๋นครับผม
อ่าอยู่ตรงไหน
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีข้างๆตลาดศรีเมืองครับหรือว่าถ้าคนราชบุรีจะรู้จักร้านหมูวันนา
อ่า อ่า
อยู่ในลานจอดรถร้านหมูวันนา
อ่าก็เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะเลยเดี๋ยวไปดูว่าแม่งจะใหญ่ขนาดไหนไข่อะไข่อะ
นะไข่ไข่ไข่ในร้านเหรอ
ไข่มึงอะไปดู เอาดูในร้าน
อืม ทำไมผมเหนื่อยอย่างเงี้ยพี่
นึกว่าเล็ก
นะเออ
นึกว่าเล็กดูในรูป
เล็กไหม
ไอ้เหี้ยใหญ่กว่าไข่กูหน่อยนึง แต่มันมีสี่ฟอง
ฮะสี่ฟองครับ
อ่าใหญ่กว่าไข่กูหน่อยนึง
ไข่ พี่พี่เป็นโรควันเนี้ยไข่ พี่เป็นโรควันนี้ไข่ใหญ่ขนาดเนี้ย
หมายถึงอันนี้
อ๋อ
หมายถึงลูกเล็ก
โอ้ย น่าเกลียดมากเลยพี่ถ้าไข่พี่เป็นอย่างเงี้ย
มา
ฮะ
คือต้องบอกกันว่าร้านนี้มี challenge ชามอันนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่า ยี่สิบนาทีกินหมดกินฟรีแต่ว่าคนเดียว
ใช่ คนเดียว
อ่าพีดีแหลกมาแล้ว
มาแล้ว
กินไปห้านาที
ครับ
เดอะแฟดมาแล้ว
ครับ
แปดนาที
แปดนาที
วันนี้หักก้าหมื่นแคลกับเอียงซ้าย
โหต้องมีแบบสองสามนาที
นะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ไม่น่าหมดนะ
<laughs> อย่าคุยเยอะพี่เราอย่าคุยเยอะ
ยี่สิบนาทีจะหมดหรือเปล่าไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรก็ถือว่าผมพามาเที่ยว
เนี่ยจะเที่ยวอยู่นะ
เที่ยวอีกแล้ว
เฮ้ยเราเราแบบว่าจับจริงจังเลยไหมอยากอยากลองดูลองดู
ลองดูพี่ เอาว่าผมไม่ใช่นักกินแต่ผมจะลองอยากจะลองสักคลิปหนึ่ง
ก็เริ่มเลยไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจับเวลาเลย
ได้พี่ ได้ครับ อ่ะ
หายยังครับเวลาเดิน
โอ้ โอเค
อ่าเดินแล้ว
มา
โอ้โห ใหญ่จัด เนี่ยเดี๋ยวต้องเหยียบอันนี้เป็นให้หน่อย
ไหนพี่อ่ามา
คนอื่นเขามาเขาตั้งใจกินเรา
อ่า
กินชิวๆรีวิวด้วย
รีวิวด้วยดิว่าข้างในมีไง
ดูข้างใน
อย่าตกใจนะพี่ อ้าวแหวกครับ
โอ
โอ้
้
ย
เฮ้ยเป็นแบบยางมะตูมเลยนะ
อย่างอย่ามาตูมพี่แล้วก็เป็นมียก
เป็นบะหมี่หยกอยู่
ครับ
นี่
อือ
มันอร่อย
ไม่เผ็ดนะ
ไม่มีรสชาติเลยข้างในแต่ว่าหมูอร่อยหมูหมัก
อ๋อ มะม่วงอร่อย
แบบปรุงเครื่องมาแล้ว
อ่ะ
อืมอร่อยอ่ะน้ำ ไม่ไม่ต้อง
ได้พี่ หมูรสชาติดีนะ
อร่อยเลย
อืม
คือคนที่แบบว่าไม่อยากจะมา challenge ก็มากินได้ร้านนี้
ใช่
มีเมนูแบบเยอะเลยนะ
เยอะแล้วก็อร่อยด้วยพี่
อร่อยด้วยใช่ไหม
อือหือ
ให้ดูไข่ อืม
จริงๆลูกเดียวก็จุกแล้วนะ ถ้าคนธรรมดาเนี่ยลูกเดียวจุกนะ
ใหญ่นะ
อันนี้ลูกละหนึ่งร้อยถ้าเป็นลูกเดียว
หันไปนึกว่าโอ้ยตอนแม่งแดกเร็วนี่ว่ะไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในชาม
ค่อยๆดิกินแบบผู้ดีผู้ดี
อืม อุ้ยไข่ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม โอ้ย แน่ เป็นยางมะตูมด้วยอ่ะ อืม
พี่ยงผมช่วยลูกเล็กเอาไหม
น้อยเอาเลย
นะ
อืม
ผมกินบ่อยแล้วผมให้พี่
ได้เลย
โอ้สุดยอด
ไข่เขาแบบว่าเป็นริ้ว
อืม
อืม
ตักไหนตักไหน
คุยกันแม่งน่ากินนะ อืม อร่อยป่ะ
เห็นพี่อร่อยผมก็ดีใจ
เดี๋ยว เขาจะหาว่า เราสองคนไม่สมศักดิ์ศรี
ทำไมพี่
ยี่สิบนาทีค่อยกินคนเดียว เราสองคนใช่ไหม
อืม
อีกจานนั่งเลย
จริงเหรอพี่
หยอกหยอก
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะพี่
มา มันก็หมดแล้วมั้ย อืม อ่างั้นหยุดเวลาก่อน อ้าวโหแปดนาทีสามสิบหกเอง
โอ้โห อะไรเนี่ย มัน มันเร็วไปพี่ มันเร็วไป
เร็วไปใช่ไหม
เร็วไป
บอกแล้วจริงคนละชามก็ได้
ไม่น่าเลย
อืม
จริงๆคนเดียวก็ไหวนะ
ใช่
พี่เอาไหว ผมมันไม่ไหว โอ้โห ลูกใหญ่มาก
ใหญ่อร่อยนะ
ครับ
อันนี้แบบต้มยำแบบรสชาติดีเลย
ไม่ต้องปรุงเลยพี่
อืม ชิวๆว่ะตั้ง
ชิวนะ
สองคน แปดนาทีประมาณแปดนาที
แปดนาทีพี่
สามสิบหกวินาทีนะ
ใช่พี่
แต่มันไม่สมศักดิ์ศรีนะ
เฮ้ยแต่พี่ยงก็กินเยอะนะ
ใช่นะ
พี่ยงก็กินเยอะนะ
ก็ธรรมดาก็กินแบบเนี้ย
จริงเหรอโอ
เออ้ เดี๋ยวรอบหน้า
หืม
สักประมาณแบบ คนอื่นเขาทำสี่ เราแปดนะ
ห้าอ่ะ
แปดเลย
คนเดียว คนเดียวดิพี่ <laughs> ไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะเดี๋ยวไม่สมศักดิ์ศรี
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าหนึ่งลูกนี่ประมาณ เกือบเกือบครึ่งโลที่เขาชั่งไว้อันนี้ก็ประมาณแบบ
ครับผม
สองโลกว่า
ใช่
เออประมาณสองโลห้าคิดว่านะประมาณนั้น
ครับผม
ก็ถ้าใครอยู่ราชบุรีหรือว่าอยู่ไหนก็ได้แล้วอยากจะมาแบบ
ครับ
ลอง challenge ก็เชิญนะครับผมที่ร้าน
ได้ เตี๋ยวนักตุ๋นครับผม
อ่าก็จะทิ้งเพจมาให้นะครับผมก็แวะมาได้อยู่ราชบุรีนี่เอง
อ่า อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ครับผมดูในเพจเขาได้เลยพี่
อยู่ในเพจอยู่ในเพจวันนี้ก็ประมาณนี้ฝากช่อง
เอียงซ้าย Channel ครับผมทั้งใน
อ่า
Facebook แล้วก็ YouTube ครับผม
ช่วงนี้ก็ราชบุรีรัวๆก็เจอพี่ต้องรัวๆเลย
คิดถึงไงคิดถึงผมนะ
เพราะว่าเจ้าถิ่นไง
เจ้าถิ่น
เพราะได้เจอพี่ต้องแล้วก็ได้แบบร้านใหม่ๆเยอะแยะเลย
ครับผม
เออไว้เทปหน้าจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ยัง ได้ครับ ครับสวัสดีครับ